بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กับความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องผู้มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแฟนเพจหนึ่งห้าหนึ่งเราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกๆท่านเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์เหนือสิ่งอื่นใดเราต้องร่วมกันชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องที่เราได้มีโอกาสผ่านพบนะครับเดือนรอมฎอนในปีนี้โดยพร้อมเพรียงกันวันนี้เราก็ผ่านเดือนรอมฎอนมาแล้วนะครับสิบเก้าหรือยี่สิบวันนะครับบางคนก็สิบเก้าบางคนก็ยี่สิบโอเคไม่ใช่ประเด็นครับแต่ว่าเราอยู่ในช่วงกำลังจะเข้าไปสู่สิบวันสุดท้ายนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะครับที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเป็นเป็นตอนที่เจ็ดร้อยสามสิบสี่โอ้โหพี่น้องยาวนานมากสองปีกว่าแล้วนะฮะเข้าสู่ปีที่สามแล้วนะครับหัวข้อวันนี้ก็น่าสนใจพี่น้องนะครับว่าในปีนี้รอมฎอนของเราเนี่ยเราผ่านมายี่สิบวันแล้วสิบเก้าวันยี่สิบวันเนี่ยพี่น้องถามตัวเองสิว่าเรานั้นกำไรหรือขาดทุน ถ้าคิดว่าเราเป็นทำการค้าเรากำลังทำการค้ากับอัลลอฮ์ นะฮะเวลาเราทำการค้ากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพี่น้องครับเราไม่ได้ลงทุนอะไรเลยทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์ลงทุนให้เราหมดเลยร่างกายอัลลอฮ์ลงทุนให้อากาศนะฮะริสกีต่างๆในหน้าแผ่นดินนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงลงทุนให้กับเรา นะครับแต่เมื่อเราต้องทำการค้ากับอัลลอฮ์เราก็เอาทุนของอัลลอฮ์นั่นแหละครับนะฮะมาทำการค้ากับอัลลอฮ์ นะครับประเมินครับพี่น้องเมื่อวันสิบห้าวันผมประเมินไปแล้ววันนี้ยี่สิบวันประเมินให้ได้ว่าเรากำไรหรือขาดทุน จะต้องประเมินเพราะอะไรถ้าเรากำไรอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องตักตวงเพิ่มให้กำไรมากๆเพื่ออะไรครับเพื่ออนาคตเราไม่รู้ว่าปีหน้าเราจะได้มีโอกาสไหม แต่ถ้าขาดทุนพี่น้องเหลือเวลาอีกสิบวันและเป็นสิบวันที่มหาศาลจริงๆสิบวันที่ผู้ศรัทธาทุกคนเฝ้ารอคอยเพราะในสิบวันนี้จะมีค่ำคืนแห่งแห่งความยิ่งใหญ่คือค่ำคืนไลลาตุลกอดรนะครับที่ทุกอามัลอิบาดัตของเรานั้นจะได้รับการตอบสนองจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่า หนึ่งพัน เดือนเป็นผลบุญเป็นการตอบแทน นะครับนั้นและอะไรคือการขาดทุนอะไรคือกำไรขาดทุนสำหรับคนที่นะครับถือศีลอดก็ยังยังทำสิ่งไม่ดีนะครับยังนินทาชาวบ้านตาก็ยังอย่างนั้นหูก็ยังฟังเรื่องอย่างนี้นะครับละหมาดก็ละหมาดเฉพาะฟัดดูห้าเวลานะครับสุนัตต่างๆโดยเฉพาะตอระเวียที่มีเฉพาะในเดือนรอมฎอนเราก็ไม่เคยทำเลย นะเลี้ยงอาหารคนละศีลอดเราก็ยังไม่เคยทำก็ทำให้เรานั้นมีผลบุญเฉพาะของเรานะครับแล้วก็อัลกุรอานป่านนี้ยี่สิบวันแล้วเพิ่งอ่านได้สามเพิ่งอ่านได้ห้ายุสเองนะครับซึ่งวันนี้มันต้องจบแล้วแหละครับจะได้มาทบทวนฉบับแปลด้วยอะไรด้วย สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับพี่น้องสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับที่ทำให้เรานั้นขาดทุนถ้าเรายังทำได้ไม่เต็มที่ แต่สำหรับคนที่กำไรล่ะคนที่กำไรพี่น้องแน่นอนอัลกุรอานตอนนี้อ่านจบไปแล้วนะครับหนึ่งรอบกำลังที่จะทบทวนแปลภาษาไทยนะครับการละหมาดโอ้โหตะละเวียไม่เคยขาดเลยนะฮะตะละเวียไม่เคยขาดวิเตสไม่เคยขาดดูฮามีสุนัตต่างๆครบเห็นไหมครับการเลี้ยงละศีลอดก็เลี้ยงและหลายคนแล้วเราไปบริจาคที่นั่นที่นี่ส่งมาที่บ้านอันกอซัดได้เลี้ยงได้เลี้ยงหลายคนแล้ว นะครับ การถือศีลอดของเราก็สมบูรณ์ไม่เคยนินทาใครไม่ไปมองอะไรที่มันไม่ดีเปิดไลน์ก็เปิดแต่อัลกุรอานนะครับหูก็ไม่ไปฟังสิ่งที่ไม่ดีถ้าอยู่ในลักษณะนี้กำไรนะครับกำไรเพราะฉะนั้นเมื่อกำไรแล้วพี่น้องเมื่อกำไรแล้วใช้เวลาอีกสิบวันจากนี้ไปกอบโกยให้มันมหาศาลไปเลย เอากันแบบโปรโมชั่นที่อัลลอฮ์ให้นี่จะเก็บเล็กเก็บน้อยเก็บมากไม่ให้เหลือ นะฮะไม่ให้เหลือเลยพี่น้องอดยอมอดหลับอดนอนสักสิบคืนนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปบอกละคืนไหนใครละตุนก็เอาคืนเลย แต่คนที่ขาดทุนก็เช่นเดียวกันก็ต้องทำแบบเดียวกับคนที่เขากำไรมหาศาลเพราะคนที่กำไรมหาศาลเราไม่รู้ว่าปีหน้าจะได้ทำไหมแต่คนที่ขาดทุนพี่น้องเหลือเวลาอีกสิบวันเท่านั้น นะครับนะเหลือเวลาอีกสิบวันแล้วถ้าพี่น้องไม่ปรับปรุงไม่แก้ไขตัวเองแล้วแล้วก็พี่น้องเอ๋ย นะครับพี่น้องเอ๋ยบอกได้เลยนะครับว่าพี่น้องนอกจากขาดทุนแล้วเนี่ยพี่น้องไม่ได้อะไรเลยเป็นการขาดทุนที่ยับเยินเพราะการถือศีลอดของพี่น้องนั้นก็จะเปรียบแค่เสมือนกับว่าพี่น้องนั้นนะครับอดอาหารเท่านั้นเอง พี่น้องจำเป็นครับที่ผมต้องมาพูดเรื่องนี้เพราะนี่คือยี่สิบวันผ่านไปก็มาตักเตือนกันเตือนตัวเองด้วยเตือนพี่น้องด้วยแล้วก็ให้พี่น้องนั้นกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ออกไปให้คนที่เรารักกดคนที่เราเป็นห่วงบางทีทุกคนลืมลืมกันได้พี่น้องเพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเมื่อยี่สิบวันทำได้นิดเดียว อีกสิบวันสุดท้ายเมื่อยี่สิบวันไม่ได้ทำเลยทำไม่ได้เลยก็สิบวันสุดท้ายแต่ถ้ายี่สิบวันทำมาได้เยอะแล้วตักตวงกบกอบโกยเลยพี่น้องเอาให้มากที่สุดนะครับมากที่สุดที่ความสามารถของเราจะทำได้เพราะฉะนั้นพี่น้องพรุ่งนี้มาฟังต่อพรุ่งนี้คือการญิฮาดเดือนรอมฎอนจะมีการญิฮาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดญิฮาดมากกว่าการที่เราไปสู้รบตบมือกับศัตรูด้วยในวันพรุ่งนี้จะมาคุยกันวันนี้จากลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์